ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ยอแต้
เออลองดูดู
อร่อย
ของ
อันเผื่อเจออัน
อร่อย
แต้
อร่อยอร่อย
건강에 좋은 맛이.
กามิน
ถูกมากนะคะ
로즈 샵 팝 팝 폴라마이 옥그럽.
ถูกกว่าผักในตลาดอีก
มันม่วงอร่อยมาก
음 어렵다. 로즈샵이 브랜드 name이래.
ไหนไม่อยู่ที่ใครบ้างตอนนี้หนึ่งสองสาม
아, 로즈 샵 팝 폴라마이 옥그럽 เหลือ
ดังดังดัง
ยี่สิบห้าบาท
จากห้าสิบบาทครับ
음 ยี่สิบห้าบาททุกคน good good.
ราคาจริงห้าสิบเหลือ
มีคนกดซื้อยังไหมครับ
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
อ่ะไม่ไม่กระติ้งขอย้ำแบบแบบหมดจริงจังแป๊บนึงคือ ผักกรอบย้ำอีกทีนึงไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่กินได้นะครับเด็กก็กินได้แล้วคือ
เด็ก รับประทานได้
บ้านผมมาหลานเยอะไอเราก็คิดว่ามันจะเป็นของที่หลานจะไม่มากินสรุปอ่ะมันแย่งกันกินเป็นขนมเลยแล้วก็เออมันทำอร่อยแบบนี้ได้ยังไง
อร่อยแบบขนม ออยอร่อย
อืมอืมอืม อร่อยจริงใครอยากลองสั่งผักกรอบ
ออยอร่อย
สั่งกินได้เลยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะกลายเป็นชอบและติดใจเลยนะครับ ใครเคยกินผักกรอบพวกนี้บ้าง อ้าวแป๊บนึงเขาบอกว่ามันถูกมากมันถูกมากจริงเหรอ
ถูกมาก
ถูกถูกมากปกติอย่างนี้เป็นร้อย
ขายเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
เลย
ถุงละยี่สิบห้าบาท
อืม
ได้เยอะเป็นวางเลย
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะ
จากห้าสิบบาท
อันนี้คือ
ถุงละยี่สิบห้าบาท
อืม
เฉพาะไลฟ์เท่านั้น
เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นถุงละยี่สิบห้าบาทผมบอกเลยว่าถูกมากปกติแพงกว่านี้แน่นอนเพราะคุณดูคุณภาพผักข้างใน
เฉพาะอะไร
อร่อย
หาไม่ได้ง่ายๆนะ
กำ
เก็บได้แปด
เพื่อน
ก็
เดือน แปดเดือนเลยนะคะมีถุงซิปล็อก
ขนุน
ไอ้มันม่วงอร่อยมากเลยอะ
อร่อยอร่อยอร่อย อาจจะกินก็หยิบไม่ต้องเกรงใจต้มโอ
มียิงน็อตมาที่การผลิตแล้วก็เลขอย.อร่อย
ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเลยนะ
สติกเกอร์เป็นภาษาไทยมั่นใจ
กูไม่กินผักกูไม่กินผัก
อันเนี้ยอร่อยไม่เหมือนกินผัก
เออ มึงไม่ไม่กินผัก
นี่อร่อยจริง
มึงมาลองดู
เป็นคนไม่กิน
ลองดู
แต่ว่า มึงกินได้อันเนี้ย
ฟันไม่หัก
มันไม่เหมือนเว้ย
ป้าฟันไม่หัก
เหมือนกินเฟรนช์ฟรายเลย
เชื่อกูยัง
เอออันนี้เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยเนี่ย
เหมือนขนมเลยอะ
อืม อืม อร่อยเนาะ
ก็ก็หลานๆกูแย่งกันกินจนกูกินไม่ทันอ่ะ
อืม แล้วอยู่ได้แปดเดือนแล้วมีอย.ละร้อยห้าสิบกรัม
ได้ได้ได้เสียงได้ยินเสียงไหม
เพื่อนๆอย่าลืม กดจ่ายตังค์นะคะ
เดี๋ยวเขาก็เสียงฟันหักมึงทำไงหยอกหยอก
เพื่อนๆอย่าลืมกดจ่ายตังค์นะ
อร่อย
ยี่สิบห้าบาทเฉพาะไลฟ์นี้นะคะ
คะทุกคน อันนี้คุ้มมากเลยนะ
มันไม่แข็งนะคะมันกรอบ
อร่อยอ่ะ
ทุกคนคะนี่พูดตรง
เคี้ยวแตกอร่อย
ยี่สิบห้าบาทเนี่ยคุณไปซื้อผักมาเองแล้วมาอบเองมันราคานี้ก็ทำไม่ได้นะทุกคนนี่บอกเลย
ใช่ อันนี้ก็คือแห้งจริง
อันเนี้ย มันแห้งแล้วมันอบเอาไว้นะคะเก็บไว้ได้แปดเดือนถ้าซื้อผักสดมากินมันสามวันก็เน่าหมดแล้วนะคะแต่อันนี้มันเก็บได้แปดเดือนนะทุกคน
แปดเดือนเลยนะคะ
ใครอยากจะฝึกให้เด็กๆลองกินผักคนที่ไม่กินผักอะไรเงี้ยลองซื้ออันนี้ให้เด็กๆกินดูเพราะเหลือแค่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคน
อืม
ใครคือคนที่ไม่กินผัก แต่มันอร่อยนะ
อืม อร่อย
อร่อยมาก ใครที่กดตะกร้าแล้วนะคะอย่าลืมจ่ายตังค์กันด้วยนะคะทุกคน
ชอบอ่ะ อร่อยอ่ะให้เยอะด้วยร้อยห้าสิบกรัมนะคะ
กรอบ อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
แล้วมีอย.นะ มีอย.ก็คือปลอดภัยนะ
มานี่ค่ะ
เรากินได้
ลองกินผักดูนี่ไปลองกินผักกินลองไหมอร่อยนะ อร่อยจริงค่ะทุกคนเอาไป
เลขวันที่การผลิตอะไรชัดเจนหมดเลยค่ะ
เพื่อนๆรีบกดจ่ายเงินนะคะ
รีบกดจ่ายเงินนะคะแล้วใครที่
เฉพาะไลฟ์นี้นะ
เฉพาะไลฟ์นี้เนาะแต่ถ้าใครเมื่อกี้ยังไม่ได้ซื้อทุเรียนซื้อได้ทุเรียนนะคะสามไอ้สี่ห่อนะคะเก้าสิบเก้าบาท
สี่ห่อเก้าสิบเก้าบาทค่ะจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยนะ
ถูกมาก
อันนึงเป็นฟรีใจอันนึงเป็นอบแห้งนะคะใครอยากได้อะไรกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะโอเค
ถูกนะ อืม อืม คุ้มอ่ะ
ทุเรียนตอนนี้ขายดีมากนะคะเพื่อนๆรีบกดเลยนะ
ทุเรียนรีบกดนะคะ ทุกคนใครกดได้ตอนนี้กดพกพกพกใส่กระเป๋าไปกินนอกบ้านได้นะคะทุเรียนสำหรับคนที่แบบชอบทุเรียนมากๆนะคะเผื่ออยู่บนรถไฟฟ้าเอ้ยอยากกินทุเรียนว่ะ
อืม
หยิบขึ้นมากินเลย
หยิบมาหนึ่งเม็ด
เฮ้ย
อมไว้
อันนี้เลิศ
ไม่มีใครรู้
มันกลิ่นมันไม่มีด้วยเนาะ
กลิ่นมันยังไม่ตีไม่ตีอมอยู่ในปาก
ไม่มีกลิ่น แต่มันเป็นทุเรียนหมอนทองแท้ๆแต่ว่ามันไม่ได้มีกลิ่นที่แบบสมมติเราขึ้นรถอะกลิ่นมันจะไม่โชยเหมือนเหมือนแบบทุเรียนเพราะมันมัน freeze dry มาแล้ว
อือหือ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ตลาดวายแล้ววันนี้
โอเคไปต่อ
ตลาดวายแล้ว
ไปต่อจ้า
I like
มาเร็วมา
Euro cake. I like จริงๆชอบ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 
ย่า มาค่ะ
ทุกคน know
ไป
before I I I lifetime I say
โอเค ไปกามิน
จริงๆอร่อย I like. I'm ตกใจจริงๆ first time eat จริงๆตกใจ
อันนี้เป็นหนึ่งกล่องหนึ่งรสชาตินะคะ มีทั้งหมดห้ารสชาติ
อร่อยอร่อย ฮัลโหลชัดจริง
ห้ารสชาติ
ๆ어 진짜요? 이것만 있는 게 아니었어 요?
หนึ่งกล่องร้อยยี่สิบเก้าบาท
อามินเพิ่งรู้ว่ามีหลายรสชาตินะคะ
อ่ะ
นึกว่ามีแต่รส original
จริงๆอร่อย
จริงเหรอ
มีคัสคัสตาร์ดนมฮอกไกโด
อ่าผมจะบอกให้
สตรอเบอรี่ ทุเรียน ช็อกโกแลต
ขอกูพูดขอกูพูดก่อน
저 이거 맛 있어 서 어
อันนี้ เราอ่ะกินกันตั้งแต่เด็ก เรากินตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วคือที่สำคัญสุด กามินชอบมาก
จริงๆ어
ชอบจริง ชอบจริง ชอบจริง
호텔에서 자,
มีหลายรสด้วยมีหลายรส
그 가기 전 에 이거 사가지고 가기도 하고 그랬어 요.
อืม
เพราะว่าก่อนเวลาตอนที่กลับโรงแรมนี้ค่ะ ก็จะแวะซื้อตัวยูโรเค้กกลับกลับห้องด้วย
แต่เนี่ยอันนี้ชอบจริงตอนตอนแรกอ่ะเขาเห็นมันตั้งอยู่ในสตูนี่แหละ
อร่อยอร่อย
แต่ว่าไม่ได้แกะผมมันมันเราก็เลยแกะกินแล้วก็แบ่งให้กินความกินแล้วก็อร่อย อืม
ชอบหนึ่งกล่องมีสิบชิ้นมีห้า
แกะเลยดิ
맞 아요
รสชาติ
แกะกินเลยได้ปะ
맞아요 맞아요 맞아.
จะบอกว่ากล่องเนี้ยพิเศษเฉพาะออนไลน์นะคะเฉพาะออนไลน์แล้วก็อันเนี้ยจะขนาดจะไซส์ใหญ่กว่าปกติ
อืม
음,
เฮ้ยแต่
이 박스.
ใช
ปกติไม่เคยเห็นกล่องอย่างเงี้
่
How
ยขาย
ไม่
much?
ปะ
เคยเห็นถุงแบบนี้ใช่
아,
เฉพาะออนไลน์เท่านั้นไส้จะเยอะพิเศษ
아, หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาททุกคน 박스
ผมรู้แล้ว คือคือผม
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
อ่ะ
อร่อยอร่อยมากๆ
คือถ้าเราจะไลฟ์แล้วมันมันไม่มันยากมันไม่รอดอ่ะ
ฉีกเลย
ไอ้เบสมาแดกคือเราต้องมีตัวกินพี่ในไลฟ์ไม่งั้นผมไม่ไหวผมกินมาหมดมาเออมึงทำงานคือทำงาน
พี่เจมส์ไงพี่เจมส์ก็ได้
นั่นน่ะ
อ่ะ
On the line.
น้องเดินพาแบบนี้ตัวเห็นนะไส้
คุณดูไส้
아니
มันเยอะไส้แบบไส้เยอะ
패 스. 아니 아 니 찰리 찰 리 이거 액세서리.
คุณกิน กิน เออ อร่อยไหมก็บอกเข้าไป
อร่อย
มือกูมือกูไม่ใช่
อันนั้นเป็นรสทุเรียน มันมีรสทุเรียนด้วย
มีรสทุเรียนด้วย
อ๋อนี่ แต่ละรสมันจะบอกอยู่ตรงนี้ว่ารสอะไร
อ่ะอันนี้ไม่ใช่ทุเรียนกินดิ
ดู
ไม่คือคือ
รสนม
진짜요?
คือเราแกะให้ดูว่าข้างในเนี่ยเนื้อแน่น
มีรสห้ารส
อ่ะกิน
ห้ารส
음.
กินไปกินอยู่ข้างหลังก็ไม่หมด
มีห้ารสนะคะ มีคัสตาร์ด นมฮอกไกโด
อันนี้ดูยังไง
สตรอเบอรี่ ทุเรียนช็อกโกแลตเขาจะมีอยู่ตรงนี้ไงเนี่ย
อันนี้อันนี้สตรอเบอรี่
เห็นไหมป้ายเนี่ยเขาจะบอกรสชาติเอาไว้เนี่ย
ห้ารสชาติ
ทุเรียน
อ่าดูเรียน
เออ อันนี้คัสตาร์ด มันจะมีตัวหนังสืออยู่ข้างล่างบอกรสชาติอยู่
คัสตาร์ดเนี่ย
밀크 카스 테라 어, 아, 밀크 카스
กามินชอบ
อ๋ออันนี้เป็นไซส์ใหญ่กว่าปกติ
타드 초콜 릿 두 리 안
อันนี้อร่อยอร่อย
음, 스트로 베리 음
ไซส์ใหญ่กว่าปกตินะคะ
อร่อยจริงๆ
ห้า
กามิน
เซ็ตกล่องนี้จะพิเศษเฉพาะในไลฟ์
รส
ซื้อวันนี้มันถูกกว่าที่อื่นยังไง
Today
หนึ่งกล่อง
ทุกคน today plus
ร้อย ร้อยยี่สิบเก้าจากร้อยห้าเก้าค่ะ
maybe สามกิโลกรัม
มีสิบชิ้นนะคะ
หนึ่งกล่องมีสิบชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับ
Today too much eat.
ร้อยยี่สิบเก้าบาทคือผมบอกเลยว่าคุ้มใครที่กำลัง ใครกำลังหาซื้ออยู่
Live before very very many many eat
ซื้อมาให้ลูกกิน ชอบเด็กๆชอบ
เออ
ไปฝากเด็กๆแถวบ้านได้หมดมึงเข้าใจกูยังกินทีหลายชิ้นนะเพื่อน
eat eat eat.
แล้วรีบกดเลยนะคะ
มึงเข้าใจกูยังมาทั้งไลฟ์แบบ น้ำหนักมันจะไม่ขึ้นได้ยังไง
มีเฉพาะในออนไลน์นะคะ
มีเฉพาะในไลฟ์นะคะ
กินแล้ว
ไส้จุกจุกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นมีห้า
กินไหมกินกินเยอะ
จริงๆจริงๆกิน
รสนะ
You remember
แล้วจริงๆ ชาล
You remember first time come Thailand
ีช่วยด้วย
มีห้ารสชาตินะคะ
ห้ารสชาติเลือก
คัสตาร์ดนมฮอกไกโดสตรอเบอรี่ทุเรียน
all day all day all night
ช็อกโกแลตนะคะ
forty day
You say
ร้อยยี่สิบ
now
นิดหน่อย
เก้าบาทเท่านั้น
now please you eat it every day
เปิด
Why?
เปิดมา
Charlie say me before come in please นิดหน่อยนิดหน่อย eat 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 now.
ให้ดูเฉยๆ power bank
Come in many many eat. I I don't know why.
สามหมื่น
Why?
สามหมื่นมิลลิแอมราคาแค่ห้าร้อยกว่าบาทใครลองไปกดดูตามนะก้าสามหมื่นมิลลิแอมสามหมื่นมิลลิแอมห้าร้อยกว่าบาทมีสายชาร์จในตัวด้วยอืม
นี่แตงกดไปแล้วนะ
กดไปแล้วคุ้ม
ไปแอบกด กดทันสีขาว
ไอเอาไปว่าวันนี้ power bank ผมขอก็ขอหลายๆอย่างไว้เออ
ถูกมากเลย
เอาแจ็คให้ได้แอร์คุยต่อเลย
มีมอกด้วย อันนี้คือว่ามีมอกนะมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ
แล้วดีไซน์สวยมาก
ใช้ได้ปลอดภัยนะ แต่อันนี้ อันนี้ก็คือ สามหมื่นนะ ชาร์จแบบ ชาร์จแล้วชาร์จอีกไม่หมดนะอันนี้คุ้มมากแตงซื้อ
ได้หลายรอบเลยอ่ะ
อร่อย
จริงนะคะ ดิฉันกดตะกร้าเรียบร้อยตั้งแต่เปิดไลฟ์แล้วนะ อันนี้ แล้วก็มีสายทั้ง Type C นะ เอาไว้ชาร์จได้ แล้วก็มีตัว Lightning ที่เอาไว้ชาร์จได้ด้วยนะ เฮ้ย คุ้ม
สามหมื่นนี่ใช้กันได้ทั้งครอบครัวเลยมั้งเนี่ย
เออ
วันวันหนึ่งใช้ได้กันทั้งครอบครัวสามหมื่นนี่นะคะใช้กันได้ทั้ง
จริง อืม
หน้าจอเป็น
ครอบครัวจริงๆเพราะว่า
แอล อีดี ด้วยนะคะ
อ๋อ หน้าจอเป็น แอล อี ดี นะคะ
ใช่
คือกดแล้วก็จะบอกว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
อ้าว
อันนี้เลิศ Admit เหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยชิ้นแล้วนะคะ
เหลือ ไม่กี่ร้อยอัน
กามินกามินมาฟ้องบอกว่าพี่แน็กอะให้ให้ไปพักให้ไปนั่งพักแล้วก็ชอบเรียกเขา
รีบกด อ๋อเรียกออกมา
มาตอนที่เขานั่งพัก
เออแน็กทำไมอะ
มันเป็นคนอย่างนี้
เขาจะพักแล้วก็ไปเรียกเขามาทำไม
ทำไมทำกับน้องแบบนี้
แล้วพออยู่ก็บอกให้ไปพัก คือจะเอายังไง
ก็พักทีละนิดพักทีละหน่อยค่อยๆ
อ๋อพักพอ
เขายัง
มา
เป็นกระใส
เมื่อกี้เขาอย่างนี้ เมื่อกี้เขาเดินไปปุ๊บแน็กบอกให้ไปพักพักพอกำลังจะอย่างนี้ กามินอ่ะลุกแล้วยังไม่ทันจะเอาตูดหย่อนลงนี่
เออ
Yes,
เลย
you see.
ดู
ทำไม
เออ
ดูตัวรูชาร์จเหลือไม่ถึงร้อยชิ้นแล้วนะคะ รีบกดนะ
เอาขายสิ
รีบกดนะคะเดี๋ยว
เอ
ขาย
จะหมดแล้วมีสองสีนะคะ
อ
อ่ะปัก
ขอบ
จะหมดแล้ว
หมุดยังปักหมุดให้ผมยัง power bank
หมด แล้ว
จะหมดแล้ว
ผมบอกให้ว่า
ใช่
โคตรคุ้ม
ราคาปกติหนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมคะ
คือ
ใช่มันราคานี้จริงๆนะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
ฟัง
เออ
ฟังฉันดีๆนะพวกเธออันเนี้ยมันดูแข็งแรงด้วยไม่ใช่ของกิ๊กกงกิ๊กก๊อกและที่สำคัญน่ะมันมีสายชาร์จในตัวทั้ง Type C และ
อ่าก็คือ อื ม
Android เอ้ยไม่ใช่ Type C แล้วก็ iPhone แต่ว่าที่สำคัญกว่า
เออ
สามหมื่น มิลลิแอมและราคาเพียงห้าร้อยเท่าไหร่
ห้า ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบบาทเออ
ถือว่าไม่แพงอันนี้ผมยืนยันว่าถือไม่แพงแถมส่งฟรีด้วยยังไงก็คุ้มใครที่กำลังหาอยู่จัดเลยเพราะถูกจริง
ถูกถูกจริง เออ เออมีมอกด้วยมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ
อืม
ใช้ได้ปลอดภัยนะ วัสดุเรารู้ว่ามันปลอดภัยนะคะ ถ้ามีมอกนะเออ
แต่คือก็ย้ำว่ายุคนี้ผมจะบอกให้ว่าปีนี้แดดร้อนมากอย่าไปลืม power bank ในรถไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่
เออ ห้ามเด็ดขาด เออ
อะไรที่เป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่ยิ่งหมาแมวนี่ห้ามลืมเด็ดขาดลืมปุ๊บไปปั๊บเลยนะ
จริง เออ
ลงค่ะ จะขายของ
ไปค่ะ
นี่ค่ะ วันนี้นะคะ ดูดูดูจิมดูคนจิมเยอะ
เฮ้ย
นี่นะคะ
ให้ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคือกูจะบอกให้ไว้หลายอย่างอ่ะกูต้องพูดเปิดก่อนเพราะพวกมึงไม่น่าเชื่อถือคือ
อันนี้
จ้า
ทิชชู่ยี่ห้อนี้ผมบอกให้เลยว่าเป็นของที่ดีมากแค่นี้แหละ
ใช่
อ้าวไป
อ่ะ เด็กใช้ได้
มานี่นะคะ
เด็กใช้ได้
ใช้กับเด็กได้นะคะ
เออ ใช้ดีจริงอันเนี้ย
ไปกันเจ๊ไปไป ไป
แกะง่ายใช้ง่าย
ดู ดู
ไม่ โอ้โห แกะอย่างนั้น
ดู ดูดูดัน
โอเค เราเห็นปริมาณแล้ว
ดูดัน ดู
อืม
ดู ดูนี่นะคะว่าได้ทิชชู่เยอะขนาดไหนนะคะ
เอาไหม
ดูจากเนื้อทิชชู่ตรงนี้นะคะ เนื้อทิชชู่นะคะ
อืม
เป็นเนื้อเกรดดีมากนะคะ สามารถซับหน้าได้นะคะซับหน้าได้แบบนี้เลยนะคะซับหน้า
อืม
หนึ่งแผ่นนะสามชั้น
ซับหน้า หนึ่งแผ่นนะคะหนาสามชั้นนะคะ วันนี้เรามาขายถูกๆเลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ